FC ฝนเพิ่งหยุด ฝนตกเปียกหลังบ้านหมดเลยเพื่อน FC ผัดผักกัน ผัดผักใส่หมูนะใส่น้ำมันนิดเดียวนะครับเพื่อน FC นี่ แค่นี้พอค่ะ ไม่ชอบกินน้ำมันใส่นิดเดียวพอ ก่อน มันหอมก่อนครับเพื่อน FC ถ้าคนเพื่อน FC ไม่อยากให้มันจืดเราก็เนี่ยตำพริกใส่หน่อยนะ นี่ใส่พริกเม็ดหนึ่ง ให้มันหอมเพื่อน FC ให้มันแบบว่าไม่ให้มันจืดเกินไป ไม่ <coughs> ฉุน <coughs> ฉุนมากเพื่อน FC โอ้ย เหมือนเดิม ใส่น้ำมันหอย
คือ
หนึ่งช้อนค่ะ
เราก็ ไม่เชื่อในเจ้าหน้าที่
ช้อนค่ะเพื่อน FC
อย่างที่บางคนพูดไปหรือไม่เชื่อเนี่ยโมเชื่อมั่น ใน
ซีอิ๊วขาวค่ะซีอิ๊วขาวเพื่อน FC
แล้วก็เชื่อมั่นในกฎหมาย
หนึ่งช้อน
มันก็จะมีบางอย่าง อย่างที่
ซอสฝาเขียวนะคะเพื่อน FC ซอสฝาเขียว
เจอมาหรืออะไรมาพวกเราก็
ช้อน
โมก็ยังบอกอยู่ว่าพวกหนูก็ไม่ผิดที่เราสงสัยแต่ไม่ได้บอกว่าไม่เชื่อหรืออะไรก็ยอมรับในความเป็นจริงยอมรับในสิ่งที่ออกมา
ก็ โอ้เอียง ดีหน่อยนึงนะเพื่อน FC พริกไทยป่นนะคะต้องใส่นะพริกไทยป่น FC พออร่อย ใส่ผงชูรสนะเพื่อน FC ช้อน น้ำตาลนะคะเพื่อน FC เป็นช้อนกาแฟเล็กๆเนี่ยใส่นะคะ ช้อน ให้มันสุกก่อน ที่แข็งๆลงก่อนน้ำจะได้สุกก่อนนะเพื่อน FC ที่ก้างมันน่ะใบไว้ที่หลัง ข้างแข็งๆเราลงก่อน เลยเพื่อน FC ใส่พริกหยวกนะครับเพื่อน FC เนี่ย พริกหยวกพริกหวานนั่นใส่อย่างนี้ด้วยค่ะเพื่อน FC อร่อยนะ หวานนะพริกเม็ดลูกใหญ่ๆนะเป็นพริกหวานนะเพื่อน FC มาผัดอร่อยนะ นี่ค่ะ ผัดไป นี่แหละค่ะ ใส่พริกหยวกด้วย ทาง เดือนละ โอ้ยห่อนดิเพื่อน ซีเอ้ยเดี๋ยวก่อน ฝนตกก็ไม่ได้ยินเลย ตกแป๊บเดียว แมวร้องคือสี อร่อยสิ ให้ผักสุกก่อนนะครับเพื่อนซี ผักกะหล่ำมัน ไม่มันจะแข็งๆเอาแข็งๆให้มันลงก่อน อยากแค่นี้เพื่อนซีสุกแล้ว ผักไว้นานนะคะเหนียว ไว้นานแล้วเหนียวครับเพื่อน FC โอ้ตั้งเยอะเลย
คุณคงจะไม่สามารถอธิบายได้ตรงนี้นะฮะแต่ว่า ที่บอกว่าใคร
โอ้น้ำมีน้ำด้วยเพื่อนฟรี
ในตอนนี้เนี่ยในสำนวนการสอบสวนเนี่ยนะครับได้แจ้งผู้ต้องหาที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วนะครับโดยประมาทเป็นเหตุแก่ความตาย
ผัก ร้อนร้อนร้อน
นะครับ ผมก็ต้องแจ้ง เรียนให้ พี่น้องสื่อมวลชนให้รู้นะครับว่าเราไม่สามารถจะบรรยายได้ว่าใครทำยังไงที่ประมาทและบุคคลที่จะก้าวล่วงก้าว
เดี๋ยวหน่อยๆจะมาน้ำมันตรงนี้จะไม่เอาเพื่อนฟรี นี่ค่ะผัดผักเพื่อนฟรี
จะเป็นเหตุได้เสียการต่อสู้ของผู้ต้องหา
ผัดผักรวมมิตรใส่
นะครับ
พริกหยวก นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เรื่องนี้
ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อน FC ก็จะขอลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆ FC พี่น้องทุกท่านฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำ EP ต่อไปข้างหน้าค่ะ ก็วันนี้ก็จะขอลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้เพื่อนๆ FC ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญและก็ร่ำรวยนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ สวัสดีค่ะ